คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าการเติบโตของ EBITDA ที่พุ่งเป้าไว้ถึง สอง เท่าภายใน สาม ปีนั้น จะเกิดขึ้นจริงได้อย่างไร นี่คือคำถามที่หลายคนอาจตั้งขึ้น เมื่อเห็นเป้าหมายของบริษัทหลักทรัพย์ บี ซี พี ที่ระบุว่า EBITDA กำไรก่อนดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาและเงินผ่อนชำระ จะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจตั้งคำถาม คุณคิดว่าเป้าหมายนี้เป็นไปได้จริงหรือแค่เป็นการสร้างความหวังให้นักลงทุน ลองติดตามคำอธิบายจากทีมงานที่ Thunhoon ที่จะช่วยไขคำตอบ Thunhoon คือแพลตฟอร์มข่าวการลงทุนอิสระ ที่ไม่ใช่แค่รายงานข่าว แต่เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ ที่เพิ่งเริ่มต้น หรือเซียนตลาดที่ต้องการข้อมูลลึกเราเน้นนำเสนอเนื้อหาที่ผ่านการวิเคราะห์อย่างละเอียด พร้อมตัวอย่างเชิงปฏิบัติที่เข้าใจง่ายเช่นการแปลงข้อมูลทางการเงินให้กลายเป็นกลยุทธ์ลงทุนที่ใช้ได้จริง หรือการอธิบายนโยบายรัฐบาลที่อาจกระทบต่อตลาดหุ้นแบบไม่ซับซ้อน และนี่คือสิ่งที่เราเชื่อว่าผู้อ่านส่วนใหญ่อาจพลาด ทีมงานของเราไม่เพียงสรุปผลประกอบการของบริษัท แต่ยังติดตามการเคลื่อนไหวของแต่ละอุตสาหกรรมวิเคราะห์แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของนโยบาย และแม้แต่คาดการณ์สถานการณ์ในอนาคตทั้งหมดนี้ เพื่อให้คุณตัดสินใจได้แม่นยำมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหุ้นการจัดพอร์ต หรือการบริหารความเสี่ยง หากคุณอยากเริ่มต้นให้เริ่มจากหมวด ข่าวล่าสุด ที่อัปเดตทุกวัน ซึ่งรวมทั้งข้อมูลตลาดหุ้นโลกและไทย ต่อมาลองสำรวจ บทวิเคราะห์เด่น ที่เจาะลึกประเด็นสำคัญ เช่นการเปลี่ยนแปลงของกฎระเบียบ หรือแนวโน้มเทคโนโลยีที่ส่งผลต่อการลงทุนสำหรับผู้ที่สนใจกองทุน และประกันเราได้จัดทำเนื้อหาเฉพาะในหมวด กองทุนประกัน ที่ช่วยให้คุณเลือกแผนการเงินที่เหมาะกับสไตล์การลงทุนของคุณเอง แต่ที่นี่คือจุดที่เราอยากให้คุณคิดต่อเอง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเติบโตของ EBITDA ที่รวดเร็วเกินจริงอาจเป็นอันตรายต่อความยั่งยืนของบริษัท แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้ว เราจะนำมาวิเคราะห์เพิ่มเติมในบทความถัดไป การลงทุนมีความเสี่ยงผู้อ่านควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม โปรดเยี่ยมชมหมวดหมู่ต่างๆ ดังนี้ ข่าวล่าสุด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ตันยุน ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช นิว Thunhoon โฟกัส เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ตันยุน ดอท คอม แคตตากอรี อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด เอ บี อี ศูนย์ บี แปด บี แปด อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ตันยุน ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช สเตชัน กองทุนประกัน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ตันยุน ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช ฟัน ขีด อินชูแรนซ์ คริปโต เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ตันยุน ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช คริปโต ติดตามเราเพิ่มเติมผ่านวิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash thunhoon com slash category slash youtube และอินโฟกราฟิก เอช ที ที พี เอส colon slash slash thunhoon com slash category slash infographics ที่ช่วยสรุปข้อมูลสำคัญในรูปแบบภาพเคลื่อนไหว หรือสำรวจหัวข้อที่คุณสนใจผ่านแท็กต่างๆ เช่นหุ้นปันผล เอช ที ที พี เอส colon slash slash thunhoon com tax e ศูนย์ b แปด a b e ศูนย์ b แปด b แปด e ศูนย์ b เก้า แปดสิบเก้า e ศูนย์ b แปด เก้าสิบเก้า e ศูนย์ b แปด เก้า b e ศูนย์ b แปด b หนึ่ง e ศูนย์ b แปด เก้าสิบเก้า e ศูนย์ b แปด เก้า c e ศูนย์ b แปด a ห้า หรือกลยุทธ์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash thunhoon com slash tax slash port strategy คลิกที่นี่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash thunhoon com slash register เพื่อสมัครสมาชิก และรับข่าวสารแบบทันที ติดต่อเราผ่านหน้านี้ เอช ที ที พี เอส colon slash slash thunhoon com slash contact เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทีมงานเราได้ที่เกี่ยวกับเรา เอช ที ที พี เอส colon slash slash thunhoon com slash about หมายเหตุ เนื้อหาทั้งหมดบนเว็บไซต์นี้มีจุดประสงค์ เพื่อให้ข้อมูลทั่วไป ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน หากคุณมีคำถามเฉพาะเจาะจงกรุณาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน